สวัสดีค่ะ พบกับวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทบทวนเรื่องทัศนธาตุขั้นพื้นฐานนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถระบุ เส้น รูปร่าง รูปทรง บอกอารมณ์ของสีต่างๆได้ และสามารถบอกลักษณะของพื้นผิวได้ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เส้น
1 เส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึก มั่นคง แข็งแรง 2 เส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึก สงบ ราบเรียบ 3 เส้นตรงแนวเฉียง ให้ความรู้สึก เอนเอียง ไม่มั่นคง 4 เส้นหยัก ให้ความรู้สึก ขัดแย้ง ตื่นเต้น 5 เส้นโค้ง ให้ความรู้สึก อ่อนโยน นุ่มนวล 6 เส้นม้วน หรือเส้นก้นหอย ให้ความรู้สึก หมุนเวียน มึนงง 7 เส้นประ ให้ความรู้สึก ขาดหาย ไม่สมบูรณ์ สี สีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 สีขั้นที่ 3 สีขั้นที่ 1 ได้แก่ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แม่สี primary color คือสามสีขั้นต้นที่เมื่อผสมกันก็จะทำให้เกิดสีอื่นๆต่อไป สีขั้นที่ 2 ได้แก่ สีส้ม สีเขียว สีม่วง สีขั้นที่ 2 secondary color สีที่เกิดจากแม่สีผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะทำให้เกิดสีใหม่ 3 สี คือสีแดง บวกสีน้ำเงิน จะได้สีม่วง สีเหลือง บวกสีน้ำเงิน จะได้สีเขียว สีแดง บวกสีเหลือง จะได้สีส้ม และสุดท้ายคือสีขั้นที่ 3 ได้แก่ สีส้มแดง สีส้มเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงแดง สีขั้นที่ 3 tertiary color สีที่เกิดจากแม่สีผสมกับสีขั้นที่ 2 ในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะได้สีอื่นๆอีก 6 สี และเมื่อสีทั้ง 3 ขั้นมารวมกันจะเกิดเป็นวงจรสี ได้แก่ สีม่วง สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน สีเขียว สีเขียวเหลือง สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดง รูปร่างรูปทรง รูปร่าง shape คือเส้นรอบนอกของวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็น 2 มิติ มีความกว้างและความยาว ทบทวนอีกครั้งนะคะ มีความกว้าง และความยาว และเป็น 2 มิติค่ะ รูปร่างแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเรขาคณิต และรูปร่างอิสระ 1. รูปร่างธรรมชาติ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่นคน สัตว์ และพืช เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปร่างของเป็ด ผีเสื้อ คน และใบไม้ 2. รูปร่างเรขาคณิต คือรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้น มีโครงสร้างแน่นอน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม และรูปร่างสามเหลี่ยม 3. รูปร่างอิสระ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ ใช้ความรู้สึกที่เป็นเสรี ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม เช่น หยดน้ำ เมฆ และควัน เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปร่างของก้อนเมฆ หยดน้ำ และไฟ รูปทรง form คือการนำเส้นมาประกอบกัน มีลักษณะ 3 มิติ คือความกว้าง ความยาว และความหนาหรือความลึก ทบทวนอีกครั้งนะคะ มีความกว้าง ความยาว และที่เพิ่มขึ้นมาคือความหนาหรือความลึกค่ะ มีลักษณะเป็น 3 มิติ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ รูปทรงธรรมชาติ รูปทรงเลขาคณิต และรูปทรงอิสระ 1. รูปทรงธรรมชาติ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีกฎเกณฑ์แน่นอน และมีโครงสร้างเป็นไปตามธรรมชาติ เช่น รูปทรงของสิ่งมีชีวิต คน สัตว์ และแมลง เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปทรงของคน รูปทรงของผีเสื้อ รูปทรงของสุนัข 2. รูปทรงเรขาคณิต คือรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีลักษณะเป็นเหลี่ยม เป็นมุม โค้งวงกลม หรือเส้นตรง รูปทรงได้ถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานทางทัศนศิลป์ เช่น อาคาร บ้านเรือน โต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น ลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปทรงของบ้าน รูปทรงของโต๊ะ รูปทรงของเก้าอี้ 3. รูปทรงอิสระ คือรูปทรงที่ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว ไม่มีโครงสร้างแน่นอน สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาพแวดล้อมและความเหมาะสม เช่น สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ปากกา รองเท้า เครื่องโทรศัพท์ โซฟา เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปทรงของปากกา รูปทรงของรองเท้า รูปทรงของโทรศัพท์ และรูปทรงของโซฟา รูปร่างต่างจากรูปทรงอย่างไร เราไปสรุปพร้อมกันนะคะ รูปร่างจะเป็น2มิติ มีความกว้างและความยาว ส่วนรูปทรงจะเป็น3มิติ คือมีความกว้าง ความยาว และส่วนที่เพิ่มขึ้นมาแตกต่างจากรูปร่างคือความหนาและความลึกค่ะ พื้นผิว พื้นผิว texture คือลักษณะของบริเวณผิวรอบนอกของสิ่งต่างๆ ที่เมื่อสัมผัสแล้วสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะอย่างไร พื้นผิวมีอยู่ในธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น ให้ความรู้สึกต่างกัน เช่น พื้นผิวหยาบ ขรุขระ เรียบ นุ่ม มัน ด้าน สาก เป็นต้น ตัวอย่างพื้นผิวที่มีอยู่ในธรรมชาติ คือ ใบไม้ หยาบ ต้นไม้ ขรุขระ ไข่ไก่ เรียบ แอปเปิ้ล มันวาว ตัวอย่างพื้นผิวที่มนุษย์สร้างขึ้น กระดาษ เรียบ ตุ๊กตาหมี นุ่ม กระดาษทราย หยาบ หม้ออลูมิเนียม มันวาว ลักษณะที่สัมผัสได้ของพื้นผิวมี2ประเภทคือ 1. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือหรือกายสัมผัส 2. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยสายตาจากการมอง 1. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือหรือกายสัมผัส เป็นลักษณะพื้นผิวที่เป็นอยู่จริงๆ ของผิวหน้าของวัสดุนั้นๆ สามารถสัมผัสได้และรู้สึกได้จริง ตัวอย่างเช่น ก้อนหิน พรมเช็ดเท้า ใบไม้ กำแพง 2. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยสายตาจากการมอง ไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของผิววัสดุนั้นๆ เช่น การวาดภาพก้อนหินบนกระดาษ จะให้ความรู้สึกเป็นก้อนหิน แต่มือสัมผัสเป็นกระดาษเป็นต้น ลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการสร้างพื้นผิวลวงตาให้สัมผัสได้ด้วยการมองเห็นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น หินอ่อน พื้นลายไม้ และงานศิลปะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทัศนธาตุประกอบไปด้วย เส้น สี รูปร่าง รูปทรง และก็พื้นผิวใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณคลิปสื่อศิลปะ Art by ครูโอค่ะ